สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของดีของเด่นสกลนครประจำปี 2565 นี้นะคะ งานเราจัดกันทั้งหมด 9 วันเลยทีเดียวค่ะ จะจัดไปถึงวันที่ 11 กันยายนนะคะ และวันนี้เรามีอีกหนึ่งร้านนะคะ โพสต์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เราจะมาแนะนำแล้วก็มีของมาแจกให้ฟรีๆด้วยสำหรับใครที่ดูผ่านทางไลฟ์สดของเพจ Sunee Tower เราตอนนี้เราไลฟ์อยู่นะคะ ในเพจ Sunee เข้าไปที่เพจ Sunee Tower นะคะ ร่วมเล่นเกมแจกรางวัลนะคะ2รางวัลเลยวันนี้เป็นกางเกง และตอนนี้อยู่กับท่านเจ้าของร้านนะคะ ร้านฮักโฮมผ้าครามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่นะคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
พรสวรรค์พรสวรรค์ตังอุทา
คุณแม่ พรสวรรค์ใช่ไหมคะคุณแม่พรสวรรค์เนี่ยร้านฮักโฮมผ้าครามมาจาก
จ้า ฮักโฮมผ้าคามค่ะ
สกลนครมาจากแถวไหนของสกลนครคะคุณแม่
ค่ะ อำเภออากาศอำนวยค่ะของสกลนคร
อ๋ออย่าทำแต่อำเภอนี้เนี่ยของดีเยอะเลยนะเกี่ยวกับผ้าครามใช่ไหมคะ
ต้นตำรับเลยค่ะ
อ๋อร้านคุณแม่นี่เคยมาที่งานสุนี
ใช่ค่ะ มาค่ะมา
ใช่ไหมคะแล้วก็หายไปนานเลยเนาะไม่ได้เจอกันนานเพราะว่าโควิดแล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันปีนี้ครั้งแรกเลย
ค่ะ โควิด ใช่ โควิดคืองานเข้าตลาดก็เพิ่งเปิดตัวเนาะแต่ก่อนมาเราก็ของเราจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าพักหลังมาโควิดเล่นงาน
ค่ะ ของก็เลยแบบว่าสินค้าก็เลยแบบอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็เพิ่งเสร็จงานมาจากงานเมืองทองธานี
โอ้นี่เห็นไหมคะไม่ธรรมดาแต่ละร้านเนี่ยเข้าไปเมืองทองมาเพราะฉะนั้นโอท็อป4
ค่ะ อืม
ดาว 5 ดาวเนี่ย
ค่ะ
เต็มที่อยู่แล้วนะคะคุณแม่มารอบนี้เป็นยังไงบ้างการตอบรับของลูกค้าอุบลราชธานี
ใช่ ก็โอเคค่ะ
ดีเลยเนาะ
พอได้ ดีอยู่
นะคะเพราะว่าคนอุบลเนี่ยชอบ
แต่เมื่อวานจะเงียบนิดนึง <laughs> แต่วันนี้รู้สึกว่าคือ
<laughs> คึกคักอยู่ นะคะ
ใช่
คือคนอุบลจะชอบผ้าครามมากเลย
คนจะเยอะ ลูกค้าเยอะนะคะแต่ก่อนไม่มาก็ส่งลูกค้าทางนี้ก็มี
มีส่ง
ทางอุบลใช่ส่งขายออนไลน์ขายหน้าเพจ
ทางแบบ ส่งเคอรี่ด้วย
ได้ทุกบริษัทแหละค่ะที่ให้ขนส่งนะจะได้บริการหมดเลย
นะคะนี่ ดีมากเลยนี่ตอนนี้เรามีเคอรี
อันนี้ก็ไปส่ง่สองรอบแล้วค่ะของเคอรี่
ที่ติดสุนีโอ้ดีมากเลยค่ะคุณแม่อยากจะแนะนำแบบว่าสินค้าในร้านที่ขายดิบขายดีลูกค้ามาเนี่ยต้องซื้อ
จ้า ตอนนี้ใช่ไหมคะ
เลยมีตัวไหนบ้างใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงนี้มันจะเป็นงานอะไรนะเขาเรียกว่าจะเป็นงานเกษียณกันเยอะแล้วใช่ไหม เพราะว่า
อ๋อมุทิตาจิต
นี่ ตอบแล้วก็คือจะเป็นผ้าพวกเนี้ยที่เขาจะซื้อไปเป็นของชำร่วยของฝาก
เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอใช่ไหมคะ
ผ้าพันคอใช่ค่ะถ้าชิ้นใหญ่หน่อยก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่
นี่ประมาณนี้เลยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นชิ้นเล็กก็เป็นผ้าพันคอ
พันคอแบบนี้
จะมีเป็นลายมัดหมี่ด้วยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้มันจะมีเป็นทำเป็นของชำร่วยเราจะมีกล่องให้ด้วย ใช่ค่ะเพราะว่าคือจะเป็นงานอะไรก็ตามที่เขาอยากได้เป็นของชำร่วยนะคะเรามี
ครบเลยนะคะเหมาะมากๆเลยเหมาะกับวุฒิจาจิตสุดๆนี่
จ้าใช่ พร้อมเลยใช่ค่ะช่วงนี้ใช่ค่ะ งานเกษียณเยอะค่ะช่วงนี้
ปกติแล้วอย่างนี้เราขายที่ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ถ้าราคาถ้าเป็นลายมัดหมี่รวมกล่องด้วยอยู่ที่400แต่อันนี้ตัวนี้ถ้ารวมกล่องด้วยนะ350จ้าแต่ว่าราคาส่งมีหลังไมค์ค่ะ
ผืนนี้ 400 อืมแต่ ค่ะแต่ร้านคุณแม่มีนี่
ใช่ค่ะ ใช่คนละครึ่งค่ะ
คนละครึ่งเนี่ย <laughs> จ่ายครึ่งเดียว
ใช่ ถูกแล้วก็ถูกอีก
ถูกต้องนะคะแม่มันดีมากเลยมันดีต่อใจมากๆเลยจริงๆนะคะ
จ้า ค่ะ
นอกจากจะมีผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่แล้วยังมีสินค้าอะไรต่อคะ
เป็นผ้าผืนเป็นผ้าสิ้นผ้าตัดชุดมี4 เมตร2 เมตรแล้วแต่แล้วก็จะมีแปรรูปเป็นมัดย้อมมีหลากหลายค่ะมีกางเกงมีกระโปรงสั้นกระโปรงยาวจ้ะ
เออด้านบนด้วย สวยมากเลยนะคะเป็นลายเอกลักษณ์ของสกลนคร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางอากาศอำนวยเลยนะคะผ้าสิ้นเนี่ยสงวนราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะคุณแม่
จ้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่750ถึง1,500หรือ1,600
ถูกนะถือว่าถูกมากเลยกับผ้าผืนใหญ่ๆค่ะ
ใช่ค่ะก็คื อช่วงนี้เนาะเข้าใจก็คือเราจะราคาคือลูกค้าไปได้ผู้ประกอบการไปได้
คือเอากำไรพอ
ใช่ค่ะ
อยู่พอกิน
ใช่ค่ะไม่เอาเยอะจ้า
ประมาณนั้นใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคะนอกจากมีผ้าสิ้นแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีพวกแบบที่เป็นเสื้อตัดเย็บออกมาเป็นกางเกงเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหลายอย่าง
จ้า จ้า ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นมัดย้อมคามย้อมมะเกลือ อย่างเงี้ย
เอ๊ะใช่ไหมคะสีย้อมมะเกลือ
ใช่ค่ะจะเป็นเดทยาวใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่650ถ้าเป็นเดทยาวอันนี้มันเป็นสีธรรมชาติหมดเลยนะคะ
อ่า ย้อมสีธรรมชาติ
ไม่มีใช่ค่ะนี่คือ100%เลยธรรมชาติ 100%เลย
อื
ค่ะ
มดีต่อสุขภาพผิวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคามกับมะเกลือที่ผสมอย่างพวกนี้ก็เราก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่ที่เรามาตัด
ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะผ้าคลุมไหล่ที่เราอย่างนั้นนะคะที่เรามาตัดมาใส่
เอามาตัดเป็นเสื้อได้อีก
ใช่ค่ะอย่างมาทำเป็นเสื้อปีกเป็นเสื้อชุดเดรสชุดยาวเป็นกางเกงเป็นกระโปรงจะมีหลายอย่างค่ะ
ค่ะ อย่างนี้เท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่650
อ๋อก็โอเค
ก็ลดได้อยู่ค่ะ
ราคากันเองนะคุยกันได้
ก็คือไม่ได้งานใส่สบายไงคะไม่ได้อัดผ้ากาวคืองานเป็นงานใส่สบายอย่างพวกนี้ก็คืองานใส่สบายสบาย
อ่า ถ้าเป็นแบบยาวๆแบบนี้ราคาอยู่ที่
อย่างนี้ขายอยู่ 850
อ่า
ไม่แพงค่ะ
ก็จ่ายคนละครึ่งเอานะคะเต็มแม็กกันไป
ได้ ค่ะ แล้วก็งานมัดย้อมค่ะจะมีเป็นชุดเลยอันนี้แหละที่วันนี้ที่เราจะมา
นี่ ด้านบน
ร่วมนาทีร่วม
โอ้นี่เป็นแบบชุดสูทด้วยนะคะตัวเนี้ย
เดินด้วยใช่ ใช่ค่ะใส่ทำงานได้ด้วยนะตรงนี้ใส่ได้นะตัวนั้นอะดูใหม่
เก๋ค่ะเก๋ นี่เหมาะกับพิธีกรมากเลยตัวเนี้ย
ใช่ ใช่
ตายแล้วจะได้เสียเงินอีกแล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นชุดนะคะมีทั้งกางเกงมีทั้งเป็นเสื้อเป็นเข้ารูปกันได้
เสื้อมัดย้อม
อันนี้เราจะตัดมาเป็นเซตอย่างเงี้ยเป็นชุด จ้ะ
อ๋อนี่กางเกง
กางเกงแล้วก็เสื้อใส่เป็นชุดใส่ไปตลาดใส่อยู่บ้านใส่ไปช้อปปิ้งหรือเที่ยวไหนได้เป็นเหมือนลำลองได้ค่ะ
เป็นเซตเลย ถ้าเสื้อนี่ก็ขายอยู่ที่ตัวละ 200ใช่ไหมคะ
ใช่ กางเกง100ค่ะ
โอ้กางเกง100เองถูกมากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วคนละครึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยกางเกงเนี่ยเห็นว่าจะมีแจกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกแล้ว ใช่ค่ะวันนี้
ตัวกางเกงแบบนี้เนาะ
จ้าใช่แหละกางเกงแบบนี้แหละค่ะ
นะคะ ประมาณนี้
กางเกงแบบนี้แหละค่ะ
นี่คุณลูกค้าจ๋าตอนนี้ใครที่ดูอยู่นะในเพจ Sunee Tower นะ
เป็นใส่ สบายสบายอะค่ะจะเป็นงานใส่สบายสบาย
ตัวละ 100ถูกมากคนละครึ่ง
จ้า จ้า ย้อมคามธรรมชาติด้วยค่ะใช่ค่ะ
ค่ะเหลือ50 บาทวันนี้เราจะแจก2ตัว
จ้า
ใช่ไหมคะคุณแม่แจก2ตัวนะอันนี้คุณแม่มีคำถามอยู่ในใจแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียบร้อยคิดมาแต่บ้านตอนตี 5
กดไลค์กดแชร์เลยค่ะ
นี่สวยมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาแจกกันเลยเราจะมาแจกกันเลย
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่เพจของ Sunee Tower นะคะ Facebook ก่อนนะคะในพิธีกรยังไม่ได้เข้าแล้วเนี่ยเรา Live อยู่ไม่รู้ว่าเสียงเราได้หรือยัง
อืมอืม
ไม่ได้เช็คเสียงเลย <laughs> โอเค ได้ แล้วจากนั้นกด Like กดแชร์คุณลูกค้าแล้วก็ ร่วมสนุกเล่นเกมเลยค่ะตอนนี้พิธีกรมีสิทธิ์แล้วนะคะกด Like กดแชร์แล้วเรียบร้อยค่ะนะตอนนี้ใครอยากจะได้กางเกงฟรี
ใส่สบายสบายค่ะใส่กับเสื้อยืดอะไรก็ได้เป็นงานใส่สบายสบายอะค่ะเป็น free size ด้วยนะคะ
ๆนี่ ค่ะคือมันจะเป็นยางยืด
จ้ะกลัวอ้วนผอมใส่ได้
ใส่ได้หมดทุกคนเลย
ใช่ อย่างน้องนุ้ยต้องตัวนี้จะเล็กกว่ามันนิดหน่อย อืม
สวยเนาะ
ได้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะคุณลูกค้า
จ้ะใส่กับเสื้อยืดอะไรก็ได้
2รางวัล2คำถาม
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นคำถามที่ง่ายมากๆเลยใครที่ได้ดูเราอยู่แต่ต้นจนจบอ่ะจะตอบได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเราได้เฉลยไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
จ้า <laughs> ใช่ค่ะง่ายง่ายมาก
ที่สุดเลยค่ะคำถามแรกก่อนนะคะคำถามแรกเอาเรียกน้ำย่อยก่อนเลยเอาแบบง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่พรสวรรค์คิดมาให้แล้วนะคะ
ค่ะ
ถามว่า งานของดีของเด่นสกลนคร จัดขึ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ที่เท่าไหร่ใช่ค่ะ
นะคะ ง่ายมากเลยที่คุณแม่ให้เกียรติงานเรานะคะตั้งคำถามให้งานนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ตอบมาเลยค่ะตอบมาเลยค่ะในตอนนี้นะคะใครที่กำลังดูอยู่คะในตอนนี้ใครกำลังดูอยู่เข้ามาตอบในเพจของ
อืม กางเกงขาสั้นมูลค่าตัวหนึ่งตัวละ100ค่ะรับฟรีไปเลยค่ะ
คำถามของเรานะคะคำถามของเราง่ายมากเลย
ใช่ค่ะ
งานของดีของเด่นสกลนครค่ะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะแค่นั้นเองใบให้ว่าจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่ใบแล้วนะ
ได้เลย
นี่ใบแล้วนะ
ไม่ได้บอกตรงๆเลยเนาะเนี่ย
<laughs> ตอบมาค่ะระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะตอนนี้ก่อนที่เปิดคลิปมาตอนแรกมีคนดูอยู่คนเดียวตอนนี้ปาขึ้นไป7แล้วค่ะนี่พอแจกของปุ๊บมาเลยนะคะมาเร็วมากเลยทีเดียวค่ะคำถามแรกเลยค่ะ7ท่านนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ7ท่านนี้คือกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วมาตอบคำถามของเราคำถามแรกนะคะว่างานของเราจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะใบอีกคำถามที่2ก็คือ9วัน9เอามีคนตอบมาแล้วค่ะมีคนตอบมาแล้วค่ะคุณพี่เหมียวนะคะบอกว่าจัดตั้งแต่วันที่3ถึง11 3ถึง11อะไรอะไม่ได้บอกเดือนมาเลยอะ
ต้องบอกเดือนด้วยนะคะ
บอกเดือนมาหน่อยจ้า
บอกเดือนมาหน่อยนะคะ
คุณ Nittayaporn คุณนิตยาพรก็ตอบมาแล้วนะคนที่2นะคะใครพิมพ์เดือนมาเร็วที่สุดจะได้รางวัลนั้นไปนะคะ3ถึง11อะไรเดือนไหนพศไหนคะ
จะ ต้องบอกให้ชัดเจนด้วยนะคะ
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย คุณ Nittayaporn บอก3ถึง11เดือน9ยังไม่ได้บอกพศเลยอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะพศ <laughs> นี่
ยากเลยนี่ก็ดู
คุณ Nittayaporn บอกปีคริสตศักราชมาค่ะ3ถึง11เดือน9ทับ22ปีคริสตศักราชใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นคำตอบที่ คุณ Nittayaporn อุ้ยตายแล้วคุณพี่เหมียวก็มาตอบอีกนะมาตอบอีกนะแต่ตอบเป็นปีพศอ่ะ เรายังไงดีคุณแม่ตัดสินใจว่าจะให้เป็นปีพศหรือปีคริสตศักราชคะเป็นคศหรือพศดี
อันไหนก็ได้
นานคุณแม่ก็
มันก็ตรงกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอาคนแรกถ้างั้นเดี๋ยวพิธีกรตัดสินแล้วกันนะคะว่าคนที่ได้รับรางวัลนี้ก็ตอบมาก่อนคนแรกคุณ
ไม่เป็นไร
Nittayaporn นะคะตอบถูก3ถึง11กันยายนนะคะปีคริสตศักราช2022โอเครับไป 1รางวัลค่ะ
อ่าราย รางวัลค่ะ
แต่คนอื่นอย่าเพิ่งเสียใจเพราะเราจะมีคำถามต่ออีก
อ่า อีกหนึ่ งคำถามค่ะ
ใช่อีกหนึ่งตัวกางเกงอีกหนึ่งตัวนะคะเกงหนึ่งตัวชิงรางวัลกันต่อนะคะคุณพี่เหมียวอย่าเพิ่งถอด่ใจนะคุณพี่เหมียวอย่าเพิ่งถอดใจนะคะคำถามที่สองของเราค่ะ
ใช
คุณแม่ฝากถามมาว่า ร้านฮักโฮมผ้าคราม อยู่อำเภอไหนของสกลนครนะคะ
อำเภออะไรคะที่ผู้ประกอบการที่แม่ค้าอยู่อะค่ะ
อยู่ ใช่คุณแม่
ก็บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนาะถ้าเริ่มได้ใช่
ใช่ตั้งแต่ต้นคลิป ถามแล้วแต่ต้นคลิปนะคะว่าอยู่อำเภออะไรนะคะ
เออใช่ อยู่อำเภออะไร
ตอบได้ไหมเอ่ยตอบเข้ามาเลยค่ะสำหรับท่านที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้นะคะ6ท่านในตอนนี้ค่ะคุณ Nittayaporn บอกขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้รับรางวัลและหมดสิทธิ์ในเกมที่2นะคะคุณ Nittayaporn ก็ไปรับคูปองรางวัลที่ประชาสัมพันธ์ชั้น1แล้วก็มารับรางวัลที่ตรงนี้เลือกได้เลยนะอยากได้ลายไหนอะไรยังมาเลือกกับคุณแม่เลยนะคะ
ได้อยากได้ลายไหนใช่ค่ะ
มีคนตอบมาแล้วค่ะคุณอย่าเสียเวลากับสิ่งที่ผ่านมา <laughs> ชื่อเพจคน กดไลค์กดแชร์หรือยังคะกดไลค์กดแชร์หรือยังตอบมาว่าอำเภออากาศอำนวย
ถูกต้องค่ะ
โอ้ เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย
แปลว่าเข้าชมตั้งแต่ต้นนะเนี่ย
ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ เพราะว่าคุณอย่าเสียเวลากับสิ่งที่ผ่านมา อย่าลืมกด Like กดแชร์ด้วยนะคะ แชร์เป็นสาธารณะด้วยนะ ถ้าไม่กด Like กดแชร์ก็ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวประชาสัมพันธ์เขาจะดูอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ของเรานะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัล2ท่านค่ะ คุณนิตยาพรแล้วก็คุณอย่าเสียเวลากับสิ่งที่ผ่านมา <laughs> เดี๋ยวเราจะประกาศผลทางเพจของ Sunee Tower อีกทีนึงขอบคุณมากเลยที่ร่วมเล่นสนุกกับเราก็อย่าลืมไปรับคูปองรางวัลมารับรางวัลที่ร้านได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกลายได้เลยค่ะ
ค่ะน่ารักมากคุณแม่ใจดีมากๆเลยค่ะ
จ้า
คุณแม่ค่ะหลังจากที่จบงานของดีของเด่นที่อุบลราชธานีแล้วจะมีไปต่อที่งานไหนไหมคะเผื่อตามไปซื้อ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะงานจังหวัดอยู่ที่จังหวัดก่อน
จังหวัดสกลนครเหรอคะ
ใช่ค่ะจะมีงานอยู่
อ๋อที่ศาลากลาง
จ้ะ ใช่ค่ะ
ก็ตามไปได้ คือมันจะมีเป็นประจำทุกแบบอาทิตย์ไหมคะงาน
ติดตามตามเพจเราได้ตลอดเวลาค่ะ
เพจอะไรคะคุณแม่บอกหน่อยเพจอะไร
ถ้าสนใจฮักโฮมผ้าคามค่ะ
อ๋อชื่อเพจคือตามชื่อร้านเลย
จ้ะ ตามร้านเลยค่ะใช่ค่ะ
ฮักโฮมผ้าครามก็เข้าไป
ฮักโฮมผ้าคามใช่ค่ะ
นะคะ ก็ติดตามได้ว่าร้านคุณแม่ไปที่ไหนมาบ้างว่าแล้วคุณแม่นี่ก็แบบเสื้อสวยมากเลยทีเดียวแล้วก็มีคนละครึ่งให้ได้ใช้อยู่ในตอนนี้เราใช้ได้ถึงตุลาคมเลยนะคะคนละครึ่งอ่ะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เต็มที่กันไปเลยตามคุณแม่ไปที่สกลนครนะคะ หลังจากจบงานนี้ค่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามในเพจ
อืม
Sunee Tower ของเราก็กด Like กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบคุณคุณแม่นครนะคะนครสวรรค์นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ อีกหนึ่งร้านใกล้ๆกันที่พาวันภาครามแจกเสื้อ1ตัวติดตามได้
ค่ะ
11 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ